มาเรื่องเลยครับตอนนี้เนี่ยจีนประกาศสงครามทางการค้านะครับแบบว่าไม่กลัวทรัมป์นะแต่กลัวหุ้นจะร่วงยับนะครับเกิดอะไรขึ้นทำไมปักกิ่งถึงถล่ม เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ได้บีบให้อเมริกาเนี่ยยอมแพ้ในที่สุดเป็นไงล่ะฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
การลงทุนแบบภาพใหญ่เนี่ยเป็นการลงทุนที่เข้าใจง่ายและก็มีรูปแบบตายตัวนะครับ เพื่อนๆสามารถคาดการณ์วิกฤตได้ล่วงหน้านะครับ รวมถึงรู้ว่าอะไรมีความเสี่ยงและอะไรกำลังเป็นขาขึ้น ดังนั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางในการลงทุนอีก หก เดือนข้างหน้าอีก สาม ปีข้างหน้าว่าอะไรกำลังจะมาเนี่ยสามารถกดติดตามได้ที่ห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมครับคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องเศรษฐกิจการลงทุนไปด้วยกันครับในคลิปชวนคุยนะครับเรื่องของมุมมองของกูรูท่านหนึ่งนะฮะที่ผมบอกว่าปักกิ่งนะหรือว่าทางจีนเนี่ยนะครับกำลังตอบโต้อเมริกาอย่างเจ็บแสบแล้วก็บอกได้ว่าอเมริกาเนี่ยจะต้องยอมจำนนจากสงครามทางการค้าครั้งนี้ครับเรารู้ไหมครับว่าอาวุธที่จีนใช้คืออะไรครับมันคือการขู่ทำลายตลาดหุ้นอเมริกาโดยตรงเลยทีเดียวเกิดอะไรเดี๋ยวเล่าให้ฟังครับหลายคนคงเคยได้ยินแล้วว่าจีนเนี่ยนะครับเขาตอบโต้ด้วยการใช้แร่ rare earth ถูกไหมครับในการที่จะจำกัดแร่ rare earth ซึ่งการขาดแร่ไปเนี่ยทำให้อุตสาหกรรมเทคโนโลยีหรือ เอ ไอ อเมริกาอาจต้องชะงักชะงันหรือหยุดนิ่งก็ได้นะครับในขณะที่ตลาดหุ้นในเชิงของ เอ ไอ ในอเมริกาเนี่ยนะเรียกว่าแพงมากๆหรืออาจจะเข้าตัวฟองสบู่แล้วก็ได้ดังนั้นการที่จีนตอบโต้แบบนี้อาจทำให้ตลาดหุ้นอเมริกาที่แบบว่าฟองสบู่อยู่แล้วเนี่ยอาจจะแตกลงก็ได้ครับต้องบอกว่าเหตุการณ์ล่าสุดนะครับอเมริกากับจีนเนี่ยเรียกว่าเข้าสู่สงครามการค้าอย่างเต็มรูปแบบนะครับทรัมป์เนี่ยออกมาประกาศเลยนะครับว่าเราอยู่ในสงครามทางการค้าแล้วซึ่งเห็นภาพได้ชัดว่าสงครามนี้เนี่ยมันไม่ได้จบกันง่ายๆนะครับถึงจะมีเอ่อเอามาปลอบประโลมบ้างดีบ้างเสียบ้างสุดท้ายเนี่ยมันก็ยังคงอยู่และยังคงดำเนินอย่างต่อเนื่องตอนนี้นะครับทั้งสองฝ่ายเนี่ยต่างงัดอาวุธออกมาสู้กันครับจีนเนี่ยเขาเริ่มจากการตัดแร่หายากนะครับหรือว่าการแบนแร่ rare earth นะซึ่งแร่พวกนี้เนี่ยเป็นหัวใจสำคัญนะครับของอุตสาหกรรมไฮเทคและก็อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดเลยนะครับอย่างเช่นพวก iPhone รถยนต์ อี วี อุปกรณ์ทางการทหารทุกอย่างเนี่ยต้องพึ่งพาแร่หายากที่จีนครอบครองตลาดอยู่แล้วทั้งหมดนะครับดังนั้นการตัด supply chain ตรงนี้นะครับก็เป็นการตัดเส้นเลือดใหญ่ของอุตสาหกรรมเทคโนโลยีของอเมริกาเลยทีเดียวแต่ถามว่าอเมริกาเนี่ยเขาตอบโต้กลับมาอย่างไรครับคือทรัมป์นะครับเขาบอกว่าเราเนี่ยจะพิจารณาการยกเลิกการซื้อขายเกี่ยวกับน้ำมันปรุงอาหารหรือว่า cooking oil นะครับทุกคนฟังชัดๆนะครับเหมือนกับการเอาระเบิดนิวเคลียร์นะครับของจีนนะมาเทียบกับตัวหนังยางเล็กๆนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าไอ้การนำเข้าน้ำมันปรุงอาหารของอเมริกาตรงนี้ครับคิดเป็นเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี จีนเท่านั้นนะครับถามจริงๆนะครับว่าเออตอบโต้แบบนี้เนี่ยใครมันจะสะเทือนครับก็ต้องเรียกว่าจีนเนี่ยก็เตรียมการมาอย่างดีกว่าที่คิดเยอะฮะต่อไปครับเรามาชวนดูเรื่องของกลยุทธ์ของทางจีนกันบ้างนะครับล่าสุดครับหนังสือพิมพ์ Wall Street Journal นะครับออกมารายงานเลยคือจีนเนี่ยไม่ได้แค่ไม่ได้กลัวมาตรการการตอบโต้ของทางโดนัลด์ทรัมป์นะครับแต่พวกเขาเนี่ยกลับเดิมพันว่า ตลาดหุ้นอเมริกานะครับจะรับศึกสงครามครั้งนี้ที่ยืดเยื้อไม่ได้ครับเอาละสิครับหมายความว่าหุ้นอเมริกาเนี่ยเปราะบางกว่าที่คิดถ้าจีนจะเอาจริงตลาดหุ้นเนี่ยยับแน่นอนคือพวกเขาเนี่ยเชื่อว่าการยกระดับสงครามทางการค้าเนี่ยนะครับจะทำให้ตลาดหุ้นอเมริกานะดิ่งลงเหวอย่างรุนแรงครับเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับและการดิ่งลงครั้งนี้เนี่ยจะบีบให้ทรัมป์นะครับจะต้องกลับมายอมจำนนอย่างแน่นอนครับถามว่าทำไมจีนเนี่ยถึงได้มั่นใจขนาดนั้นนะครับเพราะพวกเขาเนี่ยกำลังเห็นภาพที่ซ่อนอยู่ใต้พรมครับตอนนี้เศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยนะครับถูกพยุงเอาไว้ด้วยอะไรฮะก็คือ เอ ไอ Bubble เนาะหรือว่าฟองสบู่ เอ ไอ นั่นเองครับทุกอย่างเนี่ยถูกขับเคลื่อนด้วยเงินกู้นะครับในตลาดเครดิตนะที่ไหลเข้าสู่ธุรกิจ เอ ไอ อย่างบ้าคลั่งเลยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเงินมันหาง่ายเงินแบบ easy money นะครับมันก็ไหลเข้าสู่ เอ ไอ คนก็กู้เงินเข้าไปการจ้างงานเนี่ยก็ดูดีนะครับการลงทุนใน เอ ไอ ก็สูงมหาศาลด้วยครับแต่ความจริงคืออะไรครับตอนนี้เศรษฐกิจเกือบทุกอุตสาหกรรมอื่นๆนะครับที่ไม่ใช่ใน เอ ไอ นะกำลังอยู่ในช่วงที่เรียกว่าถดถอยก็ได้ครับแต่ว่าโดยรวมเนี่ยภาพรวมมันดูดีไงเพราะว่า เอ ไอ มันครอบคลุมอยู่นะเหมือนมันแบกตลาดอยู่ครับดูตลาดหุ้นก็ยังเติบโตดีแต่ความจริงเนี่ยเศรษฐกิจภายในเนี่ยมันก็บิดเบี้ยวไปเยอะแล้วฮะดังนั้นนะครับถ้าตลาดหุ้น เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยนะที่กำลังเข้าใกล้จุดสูงสุดตลอดกาลครับเกิดอาการปรับฐานแค่เพียง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเนี่ยนะครับมันก็คือความหายนะครั้งใหญ่ของคุณโดนัลด์ทรัมป์แล้วเพราะว่าความมั่งคั่งในกลุ่มของคนรวยนะครับ top สิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดเลยนะครับจะถูกกระทบอย่างหนักและพวกเขาเนี่ยถือหุ้นกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดและคนกลุ่มนี้นะครับสร้างการบริโภคถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดเลยครับ หมายความว่ากลุ่มคนรวยตอนนี้กำลังแบกตลาดอเมริกาอยู่และพวกเขาเนี่ยเปราะบางกับตลาดหุ้นอย่างมากครับดังนั้นถ้าคนนี้เนี่ยมีปัญหานะครับการใช้จ่ายก็จะหดตัวอย่างรุนแรงในช่วงเทศกาลสำคัญอย่างปลายปีเช่นคริสต์มาสนั่นหมายความว่าเศรษฐกิจเนี่ยจะหดตัวจะพังลงนะครับซึ่งจีนเนี่ยเขารู้ดีนะเขารู้ว่าชีวิตทางการเมืองของคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยผูกติดกับดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย มากขนาดไหนครับคือต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่าการวางแผนของจีนกับอเมริกาเนี่ยออกมาต่างกันราวฟ้ากับเหวครับสหรัฐอเมริกาเนี่ยพลาดเรื่องหลายเรื่องนะครับเช่นหนึ่งคือเรื่องรัสเซียสหรัฐเนี่ยนะครับทุ่มพลังทั้งหมดนะครับทุ่มไพ่ที่มีเนี่ยในการบึ้มรัสเซียครับในการคว่ำบาตรรัสเซียครับแต่ผลก็คืออะไรรู้ไหมฮะรัสเซียเนี่ยไม่ตายครับแถม จี ดี พี ของพวกเขายังคงเติบโตได้นั่นทำให้จีนมองเห็นแล้วว่าแหมถ้าขนาดรัสเซียนะที่เล็กกว่าเรา ยี่สิบถึงหนึ่งร้อย เท่าเนี่ยยังเอาตัวรอดจากการคว่ำบาตรอย่างรุนแรงได้เนี่ยทำไมล่ะเราเนี่ยที่เป็นมหาอำนาจจะทำไม่ได้ล่ะครับจีนจึงมั่นใจนะครับว่ามาตรการของอเมริกานะครับทำอะไรพวกเขาเนี่ยไม่ได้มากนักสักเท่าไหร่หรอกนะฮะแล้วข้อสองครับจีนมีการวางแผนมาอย่างดีมากยิ่งกว่านะครับในขณะที่อเมริกาเนี่ยจะต้องรอให้รัฐบาลนะครับมาถกเถียงเรื่องของเงินสนับสนุนนะว่าเออรัฐบาลต้องใช้เงินเท่าไหร่ยังไงบ้างมีการประท้วงการต่อต้านงบประมาณกันเยอะแยะครับแต่จีนเนี่ยมีรัฐบาลที่ทำงานได้จริงครับพวกเขามีผู้บริหารนะครับที่ฝึกมาอย่างดีมีแผนระยะ ห้าถึงสิบ ปีอย่างต่อเนื่องตัวอย่างชัดๆนะครับก็ได้แก่เมื่อจีนเนี่ยเขารู้ว่าจีนจะโดนภาษีถูกไหมครับพวกเขาเนี่ยเตรียมสร้างเขาเรียกว่ากองทุนฉุกเฉินนะครับแล้วก็บังคับให้บริษัทใหญ่ๆอย่าง Amazon เนี่ยลดราคาสินค้าจีนนะครับสินค้าพวก Made in China ครับเพื่อพยุงยอดขายนะแล้วก็รักษาฐานการผลิตไม่ให้ตายได้ครับ และนี่คือกระบวนการการเตรียมพร้อมที่ยาวนานกว่า ห้า ปี ตั้งแต่ทรัมป์เนี่ยเริ่มมีท่าทีที่แข็งกร้าวแล้วนะครับ นั่นหมายความว่าระบบระเบียบการจัดการสินค้าทางรัฐบาลเนี่ยเขาค่อนข้าง support สินค้าจีนอุตสาหกรรมจีนเต็มที่ครับ แต่ทางกลับกันของอเมริกาเนี่ยนะครับยังเถียงกันอยู่เลยฮะ และข้อสามครับตอนนี้เนี่ยการตอบโต้ที่มีความผิดจังหวะของอเมริกานะครับ ต้องบอกว่าแทนที่จะเตรียมความพร้อมก่อนเปิดสงคราม แต่ว่าวันนี้เกิดคืออะไรครับอเมริกาเนี่ยเพิ่งมานั่งวางแผนอัดฉีดเงินนะครับ แล้วก็มาจับกัดความเสี่ยงเรื่องความมั่นคงของชาติ หลังจากที่เปิดสงครามทางการค้าไปแล้ว ก็คือตัวเองเปิดเองนะครับ แต่เจ็บเองต้องมานั่งแก้ไขระบบระเบียบ ซึ่งแสดงถึงความไม่ได้เตรียมพร้อมนะครับ เรื่องของการรับแรงกระแทกครั้งนี้ครับ แปลว่าเขาจะอันดับความสำคัญผิดโดยสิ้นเชิงครับ อย่างเช่นเราเห็นว่าเปิดสงครามทางการค้าไป เกิด government shutdown มีการลุกมีการผ่อนปลนมีการยึกยึกยักยักก็แปลว่ามันไม่ค่อยมีความเป็นเอกภาพเลยครับและตอนนี้ครับ Smart Money นะครับหรือว่าเงินที่มีความฉลาดเป็นกองทุนชั้นนำเนี่ยนะครับกำลังมองมาที่ทางเดียวกันครับนั่นก็คือพวกเขาเดิมพันว่าทรัมป์เนี่ยนะครับจะพับเสื่อกลับบ้านครับหรือฝรั่งเรียกเตือนติดตลกว่าทรัมป์ทาโก้นะครับเหตุผลคืออะไรครับคือทรัมป์เนี่ยมีประวัติการยอมจำนนต่อแรงกดดันของจีนมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นกรณีของ TikTok นะครับหรือว่าประเด็นสำคัญอย่างการแบนชิป NVIDIA ครับสมาชิกคนดังในพรรครีพับลิกันเนี่ยนะครับก็เคยแข็งกร้าวกับจีนยังออกมาเขียนจดหมายเปิดผนึกเลยนะครับว่านี่คือหายนะมันคือการยอมจำนนโดยพื้นฐานครับหมายความว่าเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ที่เล่าไปครับอเมริกาหรือโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยออกการขึงขังตบหัวตบหัวแต่แต่ว่าสุดท้ายก็ยอมจำนนซะเองจะขึ้นภาษีเขา สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายเหลือ สามสิบ เรียกว่าตบมาตบกลับไม่โกงนะครับไปมาเนี่ยดูทางจีนดูเข้มแข็งและมีจุดยืนที่มั่นคงในเชิงการค้าที่มากกว่าอเมริกาดังนั้นเมื่อจีนเนี่ยกลับมานะครับพร้อมกับการขู่ว่าจะทำให้ตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยพังครับซึ่งกระเทือนไปถึงฐานเสียงของอเมริกาฐานเสียงของคุณโดนัลด์ทรัมป์นะครับทำให้ทรัมป์เนี่ยนะครับจำต้องยอมถอยจากสถานการณ์แบบนี้ในที่สุดนั่นเองตอนนี้จากเหตุการณ์นี้เราสรุปได้ถึงสามแนวคิดนะครับจีนกำลังเดิมพันกับความเปราะบางของตลาดหุ้นอเมริกาครับจีนเนี่ยเดิมพันครั้งใหญ่ในการขู่นะครับเรื่องของหุ้น เอ ไอ หากการปะทะกันเกิดขึ้นนะครับหุ้นอาจจะปรับฐานถึง สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนั่นคือสูงมากๆนะครับอันถ้าใครกำลังรอซื้อหุ้นอเมริกาหุ้น เอ ไอ อยู่เนี่ยอาจจะรอการปรับฐานครั้งใหญ่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ถ้าเกิดการความขัดแย้งด้าน geopolitics นะครับหรือการคว่ำบาตรทางด้านเทคโนโลยีจริงๆแล้วก็สองนะครับโอกาสในธุรกิจ Made in China นะครับคือหลายๆอย่างที่เป็น Made in China เนี่ยมีการสนับสนุนจากทางรัฐบาลนะอันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีแล้วก็สามครับแร่ rare earth เนี่ยคือทองคำใหม่ครับเป็นแร่หายากที่อเมริกาเนี่ยไม่มีนะครับแต่จีนเนี่ยมีค่อนข้างเยอะแต่ในอเมริกาเนี่ยอาจจะมองหาการลงทุนหรือว่าการนำเข้าแร่ rare earth จากประเทศอื่นนะครับนั้นถ้าใครมีแร่ rare earth ในต่างประเทศเนี่ยถือว่าโอกาสที่ค่อนข้างดีครับซึ่งไทยเองก็มีเหมือนกันนะครับทั้งหมดทั้งมวลก็มีเท่านี้นะครับมาสรุปคลิปคลิปนี้กันดีกว่าคุณได้รับความรู้อะไรบ้างนะครับในคลิปนี้พูดถึงในการจู่โจมตอบโต้ของทางจีนนะครับที่ทำให้อเมริกาเนี่ยต้องยอมจำนนและแพ้ราบคาบนะครับเขาพูดถึงการที่หุ้น เอ ไอ ที่เป็น bubble อยู่แล้วเนี่ยนะครับและจีนเนี่ยเราเห็นตรงนี้ว่าตลาดหุ้น เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยนะครับเป็นฐาน ของฐานเสียงของโดนัลด์ทรัมป์คนรวย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือหุ้นเหล่านี้อยู่นะครับแล้วก็การบริโภค ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่กับคนกลุ่มกลุ่มนี้ครับดังนั้นถ้าทำให้หุ้นเนี่ยนะครับร่วงได้จากการแบนการคว่ำบาตรสงครามทางการค้าการแบนแร่ rare earth เนี่ยนะครับความมั่งคั่งการบริโภคของเขาจะหายไปเยอะครับและคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยค่อนข้างเกรงกลัวกับไอ้พวกตรงนี้ที่มันจะหายไปนะครับสังเกตได้จากว่าการตอบโต้ของจีนทุกครั้งเนี่ยทำให้อเมริกาเนี่ยต้องยอมจำนนตลอดเวลาเลยแล้วทีนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าอเมริกาเนี่ยกดจีนไม่อยู่แล้วนะครับถ้าจีนยังคงผงาดได้มากกว่านี้การเกิด de-dollarization หรือ deglobalization จะเกิดขึ้นอย่างมากอย่างแน่นอนยิ่งขั้วจีนเข้มแข็งขึ้นระบบที่ต้อง payment ด้วย บริกส์ การค้าขายที่ไม่พึ่งสกุลดอลลาร์อาจจะมีมากขึ้นก็ได้นั้นทองคำเองก็น่าจะตามด้วยเช่นเดียวกันครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property Live ด้วยนะครับและใครชอบอสังหาริมทรัพย์นะครับผมมีสัมมนาที่ชื่อว่ามั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินสำหรับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงถ้าคนชอบลงทุนอสังหาและได้ค่าเช่านิ่งๆไม่ชอบความเสี่ยงใช้เครดิตกู้เงินได้ดอกเบี้ยต่ำถือได้นานราคาก็เติบโตขึ้นต้องห้ามพลาดคอร์สนี้ครับรุ่นล่าสุดเป็นรุ่นสามสิบแล้วนะครับเรียนวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามพฤศจิกายนนะทุกรุ่นเนี่ยการันตีความพึงพอใจไม่พอใจยินดีคืนเงินนะครับสนใจแอดมาที่ LINE แอท Kim Property Live นะแคปหน้าจอนี้มานะครับขอโปรขอส่วนลดที่แอดมินกันได้เลยครับสุดท้ายนี้ถือได้กว่าก็ด้วยก่อนเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้างคอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ
ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่าข้อได้เหมาะคนสี่ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิตสร้าง statement อย่างดีแต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไรและข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอด LINE มาได้ที่ แอท Kim Property Live นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ
I met you in the summer when you left it was cold.